ดูข่าวดีกันบ้างนะครับประจำทุกปีนะครับในเดือนสิงหาคมนะครับที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับสิงห์ขาวหรือผู้ที่จบในคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะครับของม.
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เชียงใหม่เนี่ยเขาจะมารวมตัวกันนะครับเรียกได้ว่างานบุญเดือนสิงห์นะครับโดยปีนี้ก็มีการมอบรางวัลสิงห์ขาวดีเด่นประจำปี
ค่ะ อ่า
2558 ให้กับศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติครับ
3 4 1 2 3
นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับทำพิธีบูมคณะก่อนร่วมกับคณะศิษย์เก่าทำพิธีเปิดวงเวียนสิงห์ขาว ซึ่งเป็นการนำรูปปั้นสิงห์ขาวที่ทำจากเงินสัญลักษณ์ประจำคณะรัฐศาสตร์มาติดตั้งบริเวณลานหน้าคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในงานประเพณีบุญเดือนสิงห์ประจำปี 2558 นะครับจัดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานครับ
กิจกรรมที่น่าสนใจในงานนี้นอกจากจะมีพิธีสงฆ์นะคะก็คือนิมนต์พระสงฆ์9รูปมาประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถาจากพิธีทอดพระป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาและมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่เรียนดีแล้วเขายังมีการมอบรางวัลสิงห์ขาวดีเด่นประจำปี
ครับ
2558 ให้กับศิษย์เก่าที่สร้างชื่อเสียงและทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติด้วยนะคะ
หนึ่งในนั้นนะครับมีนายอภิศักดิ์ธนเศรษฐกรกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยนิวส์เน็ตเวิร์กหรือ TNN จำกัดและผู้อำนวยการบริหารช่องรายการทีวีดิจิตอล TNN สิงห์ขาวรุ่นที่ 14 นะครับเข้ารับรางวัลสิงห์ขาวดีเด่น ในสาขาบริหารธุรกิจองค์กรเอกชนองค์การมหาชนด้วยครับ
คุณอภิศักดิ์บอกว่าแม้จบการศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์แต่ก็สามารถทำงานด้านสื่อสารมวลชนได้ค่ะเพราะว่าเป็นพื้นฐานที่ดีในการเข้าสู่วิชาชีพสื่อมวลชนซึ่งทำงานเพื่อประชาชนจึงรู้สึกภูมิใจที่จบจากสถาบันนี้และทำงานด้านสื่อสารมวลชนค่ะ
สำหรับคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2507 นะครับมีอายุครบ 51 ปีส่วนงานประเพณีบุญเดือนสิงห์นะครับถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2518 นะครับจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 40 ปีแล้วเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันแสดงมุทิตาจิตต่อครูบาอาจารย์และทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่คณาจารย์และศิษย์เก่าผู้ล่วงลับด้วยครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับสิงห์ขาวทุกท่านด้วยนะคะที่จบลงมาแล้วก็สามารถทำคุณประโยชน์ให้กับสถาบันแล้วก็ประเทศชาติได้ด้วยค่ะ
ค่ะอีก